RPG-7 หรือเครื่องยิงลูกระเบิดต่อสู้รถถังแบบประทับบ่า รุ่นที่ 7 เป็นหนึ่งในอาวุธต่อต้านเกราะที่มีชื่อเสียงและถูกใช้งานอย่างแพร่หลายที่สุดในโลก สำหรับประเทศไทยอาวุธชนิดนี้ได้รับการนำมาใช้อย่างกว้างขวางโดยกองทัพไทย พร้อมทั้งมีการปรับให้เหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศและยุทธวิธีของไทย โดยเฉพาะในภารกิจที่ต้องการความคล่องตัว ความหลากหลายในการใช้งานและต้นทุนที่ต่ำ RPG-7 รุ่นที่ไทยใช้จึงไม่ใช่เพียงการถอดแบบจากต้นฉบับโซเวียตเท่านั้น แต่ยังถูกฝังรากลึกอยู่ในการฝึกอบรม การวางกำลังและยุทธศาสตร์ภาคสนามของไทยอย่างเต็มรูปแบบ RPG-7 พัฒนาโดยสหภาพโซเวียตและเริ่มเข้าประจำการตั้งแต่ช่วงต้นทศวรรษ 1960 จุดเด่นของอาวุธชนิดนี้คือความเรียบง่ายแต่มีประสิทธิภาพสูง สำหรับประเทศไทย RPG-7 ถูกบรรจุเข้าเป็นหนึ่งในอาวุธประจำกายของทหารราบ ไม่เพียงแต่ใช้ในการต่อต้านยานเกราะเท่านั้น แต่ยังใช้ทำลายสิ่งปลูกสร้างบังเกอร์ยานพาหนะเบาและเป้าหมายบุคคลในพื้นที่ปกคลุมหรือที่มั่นคง ตัวเครื่องยิง RPG-7 เป็นระบบยิงแบบประทับบ่าซ้ำได้ มีลำกล้องขนาด 40 มิลลิเมตร พร้อมระบบเล็งแบบออปติกที่สามารถติดตั้งกล้องเล็ง PGO-7 หรือกล้องเล็งชนิดอื่นได้ตามความเหมาะสม ตัวเครื่องยิงมีน้ำหนักเบาหุ้มด้วยไม้เพื่อป้องกันความร้อนจากการยิง และมีระบบไกยิงแบบปืนพกสามารถใช้งานได้อย่างทนทานแม้ในสภาพอากาศร้อนชื้นของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ป่าพื้นที่ภูเขาหรือพื้นที่ชายแดน ในกองทัพบกไทยกองทัพเรือไทยโดยเฉพาะนาวิกโยธินและหน่วยความมั่นคงภายใน RPG-7 ได้แสดงบทบาทสำคัญอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้ที่มียุทธบริเวณซับซ้อนและเป็นภูมิประเทศที่ยานเกราะขนาดใหญ่อาจเคลื่อนที่ได้ลำบาก RPG-7 กลายเป็นทางเลือกหลักในการให้กำลังไฟแก่หน่วยรบขนาดเล็กซึ่งต้องรับมือกับภัยคุกคามอย่างฉับพลัน สิ่งหนึ่งที่ทำให้ RPG-7 มีความโดดเด่นคือความสามารถในการใช้หัวรบที่หลากหลาย หัวรบ PG-7V รุ่นมาตรฐานสามารถเจาะเกราะเหล็กได้ราว 260 มิลลิเมตร ขณะที่รุ่น PG-7VL และ PG-7VR แบบหัวรบคู่สามารถเจาะเกราะที่มีกรอบปฏิกิริยาได้ถึง 600 มิลลิเมตร หัวรบ TBG-7V แบบเทอร์โมบาริกเหมาะสำหรับใช้ในเมืองหรือภายในอาคาร ส่วนหัวรบ OG-7V เป็นแบบสะเก็ดระเบิดใช้ต่อต้านเป้าหมายบุคคลสิ่งเหล่านี้ทำให้ RPG-7 กลายเป็นอาวุธที่มีความยืดหยุ่นสูงในการใช้งานตามลักษณะภารกิจของกองทัพไทย ครูฝึกของกองทัพไทยได้พัฒนาแนวทางการฝึกใช้งาน RPG-7 อย่างเข้มข้นโดยเน้นการประเมินระยะการเลือกหัวรบตามลักษณะเป้าหมาย และการวางตำแหน่งยิงอย่างมีประสิทธิภาพ ความง่ายในการใช้งานของระบบช่วยให้สามารถฝึกทหารเกณฑ์หรือทหารกองหนุนให้ใช้งานได้ในเวลาอันสั้น นอกจากนี้ในบางพื้นที่ของไทยยังมีการปรับเปลี่ยนระบบเล็งให้เหมาะสมกับป่าเขา หรือปฏิบัติการเวลากลางคืนอีกด้วย การซ่อมบำรุงและการจัดการโลจิสติกก็เป็นอีกปัจจัยที่ทำให้ RPG-7 ได้รับความนิยมต่อเนื่องในกองทัพไทย ชิ้นส่วนอะไหล่สามารถหาได้ง่าย และตัวเครื่องยิงเองสามารถถอดซ่อมด้วยเครื่องมือพื้นฐานได้ แม้ในพื้นที่ห่างไกลหรือแนวชายแดนหน่วยลาดตระเวนชายแดนและหน่วยพรานสามารถพึ่งพา RPG-7 ได้อย่างมั่นใจในภารกิจระยะยาว แม้ประเทศไทยจะมีการสำรวจการจัดหาอาวุธนำวิถีต่อต้านรถถังที่ทันสมัยกว่า แต่ RPG-7 ยังคงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าทางเศรษฐกิจ หัวรบหนึ่งลูกมีต้นทุนต่ำกว่าระบบนำวิถีหลายเท่าตัว ทำให้สามารถใช้ในการฝึกและปฏิบัติการจริงได้โดยไม่กระทบต่องบประมาณ หน่วยรบขนาดเล็กของไทยมักนำ RPG-7 มาใช้ร่วมกับปืนเล็กกล ปืนกลเบา และปืนครกขนาดเบา เพื่อเสริมกำลังยิงเชิงยุทธวิธี ในภารกิจจริง RPG-7 ได้ถูกใช้โดยหน่วยรบไทยในเขตภาคใต้ เพื่อโจมตีเป้าหมายที่มั่นคงเช่นบังเกอร์หรือยานเกราะที่ถูกกลุ่มติดอาวุธนำมาใช้ รวมถึงในภารกิจฝึกร่วมกับประเทศพันธมิตร กองทัพไทยก็มักแสดงการใช้ RPG-7 เป็นส่วนหนึ่งของชุดอาวุธหลักของทหารราบ ซึ่งสะท้อนถึงความไว้วางใจและประสิทธิภาพที่ยังคงมีอยู่ ในบางหน่วยของไทยยังได้มีการพัฒนาปรับปรุงระบบเช่นการติดตั้งกล้องเล็งแบบเลเซอร์ การใช้ rangefinder และการปรับระบบยิงให้เข้ากับระบบควบคุมอาวุธของทหารยุคใหม่ แม้การพัฒนาเหล่านี้ยังไม่แพร่หลาย แต่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการต่อยอดของอาวุธรุ่นเก่าให้สอดคล้องกับความต้องการของสนามรบในยุคปัจจุบัน RPG-7 ยังมีบทบาทในยุทธศาสตร์กองทัพไทยที่เน้นการปกป้องประเทศ การควบคุมพื้นที่ชายแดน และการตอบโต้ภัยคุกคามอย่างรวดเร็ว ในบริบทนี้ RPG-7 เป็นอาวุธที่เสริมพลังให้ทหารราบสามารถรับมือกับสถานการณ์รุนแรงได้ทันที โดยไม่ต้องพึ่งพาอาวุธหนักหรือระบบยุทธศาสตร์ขั้นสูง ในช่วงเวลาสันติภาพ RPG-7 ยังเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการฝึกทหารกองประจำการและกองหนุน การฝึกประจำปีในพื้นที่ต่างๆของประเทศมักมีการจำลองสถานการณ์การโจมตีเกราะหรือบังเกอร์ โดยใช้ RPG-7 เป็นแกนหลักในการฝึกการฝึกเหล่านี้ไม่เพียงฝึกทหารประจำการ แต่ยังเตรียมความพร้อมให้กับกองกำลังสำรองในภาวะฉุกเฉิน ผลกระทบทางจิตวิทยาของ RPG-7 ก็ไม่ควรมองข้ามเสียงยิงที่ดังกึกก้องและการระเบิดอย่างรุนแรงของหัวรบทำให้ข้าศึกเกิดความหวาดกลัว ทหารศัตรูที่เคยเผชิญหน้ากับ RPG-7 มักมีความระมัดระวังมากขึ้นเมื่อทราบว่าหน่วยตรงข้ามมีอาวุธชนิดนี้ติดตั้งอยู่ แน่นอนว่า RPG-7 ก็มีข้อจำกัดอยู่เช่นกันเช่นเวลาในการเปลี่ยนกระสุนที่ช้าความแม่นยำที่ลดลงในระยะไกลและอันตรายจากแรงระเบิดย้อนกลับในพื้นที่แคบหรือป่าแน่น หน่วยไทยจึงมีการฝึกยุทธวิธีในการเลือกตำแหน่งยิง การใช้สิ่งกำบังจากธรรมชาติ และการประสานยิงร่วมกับอาวุธอื่นเพื่อปกป้องพลยิง RPG ประเทศไทยยังให้ความสำคัญกับการควบคุมการแพร่กระจายของ RPG-7 ไปยังกลุ่มติดอาวุธหรือองค์กรนอกกฎหมาย โดยมีหน่วยตำรวจทหารและหน่วยตรวจสอบยุทโธปกรณ์ดูแลความปลอดภัยของอาวุธชนิดนี้อย่างใกล้ชิด แม้ว่า RPG-7 จะไม่มีบทบาทโดยตรงในภารกิจด้านมนุษยธรรมหรือกู้ภัย แต่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับการฝึกใช้งาน RPG มักได้รับการฝึกด้านวิศวกรรมจู่โจมและการจัดการวัตถุระเบิดเพิ่มเติม ทำให้พวกเขามีความสามารถในการช่วยเหลือภารกิจที่ต้องการทักษะทางเทคนิคพิเศษ ในภาพรวมของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ RPG-7 ยังคงเป็นอาวุธที่มีความสำคัญแม้จะมีการพัฒนาอาวุธที่ล้ำสมัยขึ้น แต่สภาพภูมิประเทศที่หลากหลายของภูมิภาคยังทำให้อาวุธแบบพกพา เช่น RPG-7 มีบทบาทอย่างต่อเนื่องการที่ไทยยังคงใช้ระบบนี้สะท้อนถึงแนวคิดที่ให้ความสำคัญกับอาวุธที่ผ่านการพิสูจน์มาแล้ว และสามารถปรับใช้กับยุทธวิธีสมัยใหม่ได้ กล่าวโดยสรุป RPG-7 ที่ใช้ในประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงอาวุธเก่าที่ตกยุค แต่เป็นระบบอาวุธที่มีความยืดหยุ่น คุ้มค่าและมีพลังทำลายสูงซึ่งยังคงรับใช้กองทัพไทยอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะในภารกิจรบจริงการฝึกการรักษาความมั่นคงภายใน หรือการป้องกันประเทศบทบาทของมันยังคงแข็งแกร่งและมีแนวโน้มจะเป็นเช่นนี้ต่อไปอีกนานในอนาคต